สวัสดีครับ ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา หกแปด นะครับ เรามาดูคอกนี้ที่เคยถ่ายตลอดนะครับ กับคอกนี้ ก่อนหน้านี้นี่จะมีตัวผู้ที่เป็นตัวเอกของคอก แต่ว่าตอนนี้คือขายออกไปแล้วนะครับ จะเหลือเฉพาะแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์หลักก็คือตัวนี้ แล้วก็ไว้เพศเมียอยู่ สี่ตัวเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือลูกของ ของแม่พันธุ์ตัวนี้ได้เพศเมียมาก็เลยเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ ตอนเช้าเราให้หญ้าไปก่อนนะครับ เช้าบ่ายให้หญ้าและตอนเย็นก็ให้ฟาง แม่พันธุ์นี้ก็คือผสมไปแล้วอย่างที่บอกว่าผสม ผสมตัว ผสมเทียมนี้หลายครั้งนะครับ น่าจะประมาณ สามสี่ ครั้งแต่ว่าไม่ติด ก็เลยตัดสินใจปล่อยตัวผู้เข้าเลยนะครับ ปรากฏว่าติดง่ายกว่า ตัวผู้ก็ประมาณ สอง ปีกว่านะครับ สอง ปีกว่า กำลังแข็งแรง ตัวนี้ก็ผสมเป็น อ่า รุ่นใหม่ เขาเรียกว่าคล้ายๆชาโลเล่ เป็น เป็น เป็นบริดหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละครับ คล้ายๆชาโลเล่ แต่ว่าเหมือนจะ เหมือนจะเป็นตัวอัปเดตขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ผสมสองครั้ง ตัวนี้ผสมเทียม ก็ลุ้นอยู่ว่าจะติดไหม อายุของแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ปีกับอีก แปด เดือน หนึ่ง ปีกับอีก แปด เดือนผสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดไหม ส่วนตำราที่ว่าตัวไหนติดและเพศเขาจะเล็กลง อันนี้ก็ใช้ไม่ได้กับวัวทุกตัวนะครับ เพราะว่าเพศของวัวจะไม่เหมือนกัน อาจจะมีหดอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่า ตัวนี้ผสมวันเดียวกันนะครับ เพศเขาจะเล็ก นี่ เพศจะเล็กลง อย่างเห็นได้ชัด ส่วนนมก็ยังเหี่ยวๆอยู่ ท้องก็จะประมาณนี้ ประมาณ ห้า เดือน หก เดือนนะครับ ถ้าเรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ก็ผสมช่วงเดียวกัน แต่ว่าเพศเขาจะไม่ได้หดนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นสังเกตยากอยู่ ส่วนนมก็ จะต่างกัน ตัวนี้จะถ่างออก แต่ก็ยังเหี่ยวๆอยู่ สังเกตการกินตำราที่ว่าถ้าท้องแล้วกินเยอะ อันนี้ใช่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เพศบวมเหมือนกัน แต่ก็ท้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าให้ปศุสัตว์มา มาตรวจเช็คดูแล้ว ท้องทั้งสามตัว เหลือแม่สาวตัวนู้นนะครับ ที่ยังไม่ ไม่ได้ตรวจเช็ค เอาไว้ประมาณอีกสองเดือน เดี๋ยวผมจะลองตรวจเช็คดู นี่ครับ สองก็คือ ถ้าน้ำเมือกไหลอยู่แบบนี้ บางคนก็บอกว่าน้ำเมือกไหลนี่จะไม่ ไม่ติด แต่ความจริงก็คือไม่ใช่อีกนะครับ น้ำเมือกถ้าเป็นใสๆเลย บอกว่าไม่ติดนะครับ แล้วก็มักจะ ไหลในช่วง ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด วัน อันนั้นคือมีโอกาสที่จะไม่ติด แต่ลักษณะน้ำเมือกแบบนี้นี่ เขาจะ ไหลอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ไหลอยู่เรื่อยๆ ออกมาอยู่เรื่อยๆ ให้เราเห็น แล้วก็สังเกต แล้วก็สีเขาจะไม่ได้ใสเลยทีเดียว บางครั้งก็จะมีขุ่น เข้มบ้าง นี่ครับ ฉะนั้น อันนี้เป็นบราห์มันนะครับ เป็นวัวบราห์มันผสมนั่นแหละครับ ไม่ใช่บราห์มันแท้ ตัวนี้ก็ เอฟ หนึ่ง เนี่ย ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ส่วนตัวนู้นก็ เอฟ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กๆอ่ะ แล้วก็สองก็คือผิว อ่ะ สามดีกว่า สาม ผิว ผิวของวัวหรือว่าหนังของวัว ขนของวัว มันจะดู สวยขึ้นอยู่ ไอ้บ้านเราที่เรียกว่ามัน มัน มัน ดูแล้วมีสง่าราศีมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นหลักการสังเกตเหมือนกัน แต่ถ้าเขาท้องไปจนถึง สี่ห้า เดือนแล้ว อันนั้นมันไม่ยาก มันจะยากตรงที่เนี่ยผสมใหม่เหมือนกับตัวนี้นะครับ ที่มาดูว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ นี่ผสมใหม่แล้วก็เป็นแม่สาวด้วย อันนี้ลุ้นอยู่นะครับ เพศเขาก็หดลงไปบ้าง เมื่อวานก็มีน้ำเมือกออกมา คนที่เขาเคยเลี้ยงเขาก็บอกว่า มันน่าจะติดแหละ แต่ว่าก็ลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ กับคอกนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เรามา ดูกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันคลอด จะสังเกตว่า ถ้าคลอดออกมาทั้งสี่ตัวนี้ จากวัวคอกนี้สี่ตัวก็จะกลายเป็นแปดตัวทันทีนะครับ มีลุ้นแล้วนะครับ มีลุ้นแล้ว กลายเป็นแปดตัวทันที ที่บอกว่าท้องขึ้นเอาขึ้นเอาเลี้ยงวัวไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลี้ยงไปอย่างนี้แหละ เพราะว่า ถึงจะไม่ขึ้นมากหรือว่าจะราคาลงแต่ว่าก็มีเบิ้ลแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บแม่พันธุ์ไว้ ตัวไหนเป็นตัวเมียแล้วเก็บไว้สวยๆ ส่วนตัวผู้เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับ สำหรับ BABY เอ็นดู ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ